วันนี้เรามาดู D-Max สี่ประตูสีดำกันบ้างนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวไปฟังราคาท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพก่อน เห็นไหม รถได้เดิมมากๆครับ เป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานนะครับ ลองฟังเสียงดู นะ ชัสซีเป็นไงเห็นไหมครับ ยังดำสนิทอยู่นะครับ เห็นไหม สติ๊กเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบหมดนะครับ กันชนท้ายเดิมนะครับ อ่า สีมีซีดบ้างครับ เล็กๆน้อยๆนะ รถปีเก่าแล้ว อ่า เห็นไหมครับ ไม่มีลากเหล็กลากอะไรนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆหมุดจุดนี้ต้องอยู่นะครับ ข้างหลัง เห็นไหมแปลว่ารถไม่โดนนะครับ อ่า เดี๋ยวดูรอบคันต่อนะ นะครับ โครงสร้างถือว่าสวยมากๆนะครับ บันไดข้างเดิมอยู่ครบ แม็กเดิมนะครับ เดิมจริงๆคันนี้ อ่า มาดูชัสซีข้างหน้าบ้าง เห็นไหมครับ ชัสซีเห็นไหมสวยนะครับ ชัสซียังดำอยู่เลย กระจังหน้าเป็นไง กระจังหน้าเดิมๆนะครับ แบบนี้ ฝากระโปรง อ่า ฟังเสียงกระโปรงนะครับ หลังคาเป็นไงบ้าง มีผุมีอะไรไหม หลังคาไม่มีผุเลยนะครับ คันนี้ถือว่าสวยมากๆนะ อ่า มาชมภายในบ้าง คอนโซลหน้านะครับ วิทยุวิทยุเดิมสนิทเลย เบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะผ้าเดิมๆนะครับ คอนโซลกลาง พรม เห็นไหมครับ พื้นถือว่าสวยเลย แอร์เออเย็นปกติครับ แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับ ดูเบาะหลังบ้าง เห็นไหมครับ เบาะหลังก็ไม่มีขาดเลยนะ ถือว่าสวยมากๆนะครับ หลังคาด้านบนสะอาดดีนะครับ แผงประตูด้านหลัง รถถือว่าสวยนะครับ มาดูโครงสร้างบ้าง เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ขอบหน้าต่างยังอยู่ครบ ซอกต่างๆนะครับ เห็นไหม อ่า เม็ดอาร์คอยู่จรดแนวนะครับ อย่างนี้ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ อ่า เม็ดอาร์คจุดนี้ก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหม อ่า ดูซอกต่างๆ เหลี่ยมมุมต่างๆนะครับ อ่า มาดูข้างหน้าบ้าง ฝั่งนี้บ้างนะครับ อ่า ยังอยู่ครบนะครับ รถถือว่าสวยเลย ซอกต่างๆ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานต้องอยู่นะครับ เห็นไหม อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ ถือว่าสวยเลย อ่า ดูนะครับ จุดนี้ อ่า ถือว่าสวยเลยนะครับ ซอกต่างๆ เหลี่ยมนะครับ สันต่างๆต้องตรงนะครับ ดูห้องเครื่องบ้าง ห้องเครื่องเปิดมาก็ต้องดูคานหน้าก่อน หมุดสีดำนะครับ คานหน้าแบบนี้นะ ลองเคาะดูหน่อยนะครับ ตัวถัง เห็นไหมครับ ตัวถังใสๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ เห็นไหม เป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานต้องอยู่นะ คานข้างสวยนะครับ ดูน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมด เห็นไหม ติ๊กเกอร์ต่างๆ เม็ดอาร์ค เห็นไหมครับ อยู่ครบ อ่า มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ น็อต เห็นไหม ไม่มีรอยไขนะครับ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้ครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ common rail นะ รถเป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องประหยัดน้ำมันนะ เครื่อง เห็นไหมครับ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ เครื่องถือว่าแห้งสนิทเลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหม ดูรอบเครื่องนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้บอกเลยห้องเครื่อง เรามาย้ำละเอียดคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานด้วย คันนี้ขายอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น แล้วเป็นสีดำนะครับ สวยมากๆ ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี